วันนี้ป้ากับหนุ่มบ้านนอกอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครัวลูกทุ่งนะครับนั่นก็คือ แกงผักกาดดำใส่จิ้นควายนะครับนี่ครับนี่คือผักกาดดำนะครับผักกาดดำนี่บ่ใจผักกาดกวางตุ้งนะครับเป็นผักกาดที่ว่ามีรสชาติออกขมนะครับเขาจะนิยมเอามากับลาบกันแต่เขาก็จะเอามาทำผักดองกันนะครับ แต่วันนี้หนุ่มบ้านนอกก็จะเอามาแกงใส่จิ้นควายนะครับ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้เขาจะไม่กินแกงจิ้นฮ้อนๆด้วยกันนะครับอันดับแรกหนุ่มบ้านนอกก็จะ ได้พักกับตบครับตบทีกับบิดครับ ครับ เขาต้องตบมันก่อนนะครับ อาจจะ ใช้ความรุนแรงนิดหน่อยนะครับ ครับตบแบบนี้แล้วก็บิดครับ เพราะว่าการตบนี่คือ จะทำให้ผักกาดมันยมนะครับยมหรือว่ามันนิ่มนะครับ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านทั้งภาคเหนือนะครับ ตบบิดตบบิดครับพี่น้อง หลังจากที่เขากกจิ้นเรียบร้อยแล้วก็เด็ดผักเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาตำน้ำพริกกันนะครับก็จะได้พริกแห้งนะครับ ใส่ตามใจชอบนะครับใส่นักใส่น้อยนะครับ ใส่ข่าครับกระเทียมครับใส่เกลือเม็ดสักเล็กน้อยครับมะแขวนครับ หอมแดงครับจากนั้นก็โขลกครับ หลังจากที่เขาตำพริกละเอียดแล้วครับเราก็ใส่เข้าไปครับ ปลาร้าครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยครับใส่หลายกระเก็มนะครับ ใส่หมดพอเหมาะพอดีพอควรนะครับ แล้วก็โขลกต่อครับพี่น้อง โขลกให้มันเข้ากันเลยครับ เมื่อเขาตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงมือแกงกันเลยนะครับ ครับเราก็จะใส่น้ำพริกลงไปครับ ต่อไปด้วยเนื้อครับเนื้อควายครับ เราจะทำการ กลนนะครับกลนหรือคั่วนะครับคั่วให้มันกระด้างนะครับคั่วให้มันหอมๆกันนะครับ เราจะคั่วไปเรื่อยๆนะครับ พอคั่วได้ที่แล้วนะครับมัน เนื้อมันเริ่มกระด้างแล้วเราก็จะใส่น้ำนะครับ ตามไปด้วยน้ำล้างครกครับ ใส่แล้วก็ คนต่อครับ มันบ่พอเราก็ใส่เข้าไปเห็นน้อยครับน้ำครับมันมันแห้งไปครับ เนื้อควายนี่มันจะเหนียวนะครับเราก็ต้องใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะครับ เราก็ทำการ ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ เนื้อมันเปื่อยนะครับ พอมันเริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับเราก็จะใส่ด้วยเลือดนะครับ เพื่อให้มันมีความ เข้มข้นนะครับ แล้วก็ คนต่อครับ พอมันเปื่อยแล้วได้ที่เราก็จะใส่ผักกาดดำเข้าไปครับ ใส่หยวมเสร็จแล้วครับ กลนครับ งานนี้เขาจะบ่ใส่เพียนะครับเพราะว่าผักกาดดำเนี่ยมันจะ ออกรสชาติขมก็เลย บ่ใส่เพียครับถ้าใส่เข้าไปมันก็จะเพิ่มความขมมากขึ้นไปอีกครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ แกงเนื้อใส่ผักกาดดำนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นการทำกับข้าวแบบง่ายๆ ในแบบฉบับของหนุ่มบ้านนอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มบ้านนอกในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ